ที่ปั๊มดึงได้ดึงคืนกลับมาได้ตอนที่
ฮุกขึ้นฮุก
จังหวะแบบเสียง ตลาดสดออกมาเนี่ย
เออ
ก็เลยสามารถดึงคะแนนไปได้สามคะแนนเท่ากัน
จ้ะ
ป้าเข้ามา
อ่ะ
เอาให้มีชนะมั้งเจ๊
ของเกฟคือเพลงอะไรนะลูก
ไปเลยละลายละลาย
ไม่ได้ไม่ได้มันคนละเพลงของหนูคือแบบแบลที่สุดเท่าที่ทำได้
ไม่ได้ ละลาย ละลาย
ละลายแล้วจ้า
ไปเอ่อต้นไป control เพลงให้หน่อย
อ่ะช่างต้นเชิญจ้า
อะไรนะคะ
แบลที่สุดเท่าที่ทำได้น่ารักที่สุดเท่าที่ทำได้
ผู้ชายก็ต้องน่ารักด้วย
ผู้ชายก็ต้องน่ารักนะ
ไม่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 ขอไม่ขอพูด
เรื่องนี้ผู้ชายร้อง
ฮะ
ผู้ชายร้องด้วยใช่ปะ
ร้องด้วย เก็บระวังอันนึงที่เก็บจะติดเดินแบบท่าไขว้ขาเก็บแบบ
ท่าสวยอะ
ท่าสวยเก็บติด
พอ on stage ปุ๊บแล้วเป็นอย่างนี้เลย
ออกออกออกเบื่อแล้ว ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่า ทางท้ายงั้น
พร้อม
อ่ะพร้อมช่างพร้อมไหม ห้า สี่สามสองไป
เริ่มเป็นคู่เริ่มเป็นคู่
ดูหน้าช่างดิ
ใช่
ใจด้วยเท้าตลอดเวลา
เออหายใจ
เฮ้ย อ้า
น่ารัก กลุ่มนี้ชนะไปด้วยคะแนนสองต่อหนึ่ง
โย่
ขอบคุณค่ะ
บอสน่ารักมากอีก
คนน่ารัก
มีมีจุดมองสองครั้งมีจุดมองแค่ครั้งเดียวที่เหลือพอๆกัน
อ่ะ โอเคต่อไปขอเป็นเพลง ยักษ์ไหม
ไปยักษ์ป่ะ
ไม่ยักษ์เขาเพิ่งออกอ่ะ
อ๋อยักษ์เพิ่งออกอ๋ออ๋อหนึ่งหนึ่งโทษโทษโทษ
อ๋อยักษ์เพิ่งออกเหรอ
นี่ไงสองสามป่ะ Fight for you
สองสามก็เพิ่งออกไงอ๋อยังไม่ออกอ่ะสองสามไปลูกไป
ยังไม่ออก
Fight for you ไปลูก
ไป
ขอช่างเทคนิคหนึ่งคนเจ้า ผมพระแพรหลุดนะ
โอ้โห หลุดเป็นกระจุก
ออสออสทำให้แกรนสง่าที่สุด
หล่อที่สุด
แกรนดูดี
ดู
อันนี้อันนี้
ที่สุด
ดีสวย
อะไรนะ
มีชาติตระกูลสูงบัลเล่ได้เตะขาสูงมาพอยได้
บัลเล่ได้บัลเล่ ยังไม่รู้เลยลูก
อะไรนะยังไงนะจีบ
ได้พักได้พักแล้วเนี่ย อันนี้อะไรนะเพลงอะไรเนี่ย
จีบอันนี้ Fight
Fight for
Fight for you
for you
you
แข่งกันจีบหญิงของตัวเองใครจีบได้มีเสน่ห์ที่สุด
อ่า
แล้วผู้หญิงอะ
เตรียมกันเตรียมกันหนูนี่เห็นไหมเนี่ย teamwork teamwork ก็ทำงานกันนะ
ผู้หญิง แล้วผู้หญิงอะเล่นตัว
อ่ะผู้หญิงขอเล่นตัวให้ให้น่ารักให้ให้มี
เล่นตัว
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟัง
ผู้หญิงผู้หญิงปั๊มนิวผู้หญิงขอเล่นตัวให้มีจริตผู้หญิงมากที่สุด ผู้ชายก็จีบให้
จีบปะจีบให้มีหน้ามองอะ
จีบให้เร้าใจที่สุด
ให้น่ามองที่สุดเออ
นั่งลงไป
นี่มันรีฮันน่านี่ อย่ามาเรียนแบบนะ
ทุกคนเป็นโรคติดต่อ
จริงเหรอ
จะกินดึกอ่ะ
พร้อมป่ะ
จะไหว ตลอด
อะไรนะ
ต้นมันแบบมาเต็มตลอด
เออ นี่
อันนี้แบบ
ร้องด้วยนะร้องด้วย
อยู่นั่ง
นี่ โหเคมีดีมากเลยอ่ะ ร้องด้วยร้อง
นิวชอบทำหน้าแบบแล้วแข่งแล้วแบบ
ได้ไง เออฟัง
พอนะ พอ
ก๊อปไม้มาเลยจ้า
สี่ต่อสอง
ทีมนี้ชนะไปค่ะ โอเคต่อไปขอ
ก๊อปไม้มาเลยจ้า
ยักษ์
เพราะฝรั่งแพ้ตั้งแต่ฝรั่งคิดว่างานเข้าอะไรลูกโถหน้าแดงเฉพาะคุณเอ้ย ขึ้นบอกออกขึ้นบอกออกก็จะดูอิทแมน
เอาไปยักษ์ใหญ่ไปลูกไป
กด กดกอดจับจับขอขององออะไรก็ว่ากันไปเด้อ
ปอนัตตี้เบนนี่เอ้าเอ๊ะซ้ำ เดี๋ยวนะอ๋อ
นี่ไงถูกแล้ว
ถูกแล้วไม่ต้องเป็นออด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 ถูกแล้วอ่ะออดออดออกไป แกลงที่สุด ลูลาเพชรระยิบที่สุดห้ามข้ามฝั่งเลย
ให้แบบสง่าที่สุดเหรอ
แกนนี่คือ
ถูกสง่าที่สุด
โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ต้องบินเลย
ทั้งคู่ต้องแข่ง
ขอชนะบ้างนะ
นี่เขาเริ่มได้ใจนะ
โทษอีกฝ่ายหนึ่ง
เขาเริ่มมีพร็อพ
เรา ว่ามันเป็นคนที่แบบใหญ่นะใช่ไหม
ไม่พอเริ่มพอเริ่ม
ได้
คิดว่าตัวเอง
ชนะแอปแบ
ได้
ดีหรือไง
ลเริ่มเริ่มเริ่มได้
ทำให้เราแต่เราต้องเผา
แว่นอยู่ไหนอะ
เหมือนแบบเหมือนใครสักคนที่ลุกขึ้นมาด่าคน
ขาขึ้นแล้วทีเดียวเชียว
นิสัยไม่ดี ใคร
มองกันตลอดนะ
เก๋าอะไร
หายไปไหนได้มาอึดอัด
มองมอง
ขาขึ้นแล้ว
ถอยหน่อยถอยหน่อยเราไม่เอฟระวังแตกนะลูก
พอแล้วพอแล้วไม่รู้ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนู ไม่ทำให้มันแตก
สบายดี
เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะมันแตกได้คือทำให้หนู
แล้วทำไมมันมัวจังอะ
คือทำให้แบบสง่าที่สุด
ทำให้เพลงนี้รู้สึกสง่างามที่สุดให้ได้
ใช่
แต่อยู่กับเนื้อเพลงด้วยนะ
กับเนื้อเพลง ร้องเพลงได้นะ
ร้องด้วยนะคะร้องด้วยนะ ไปมา
มาช่างหนึ่งสองสาม go